ถ้าพูดถึงเกมที่มีสาวๆสุดเซ็กซี่ มีสาวน้อยสุดน่ารักก็กลุ่มกันไปกระทืบหุ่นยนต์ คุณจะนึกถึงเกมอะไร Starseed Asnia Trigger ถ้านึกถึงเกมอื่นก็ เกมแนว Turn-Based อาร์ พี จี มีฮาเร็มจากคอมทวัตและจอยซิตี้ ที่เราจะต้องนำทัพสาวๆฟันฝ่าพาเราจักกลกอบกู้อารยธรรมของผองมนุษย์ก่อนที่มันจะสูญสิ้น อยู่ที่คุณละลาที่จะนำเธอคนไหนไว้ในทีม คนนี้โอเคไม่ติดคนนี้ก็ไม่ติดคนนี้ผ่านได้ไม่ติดคนนี้ก็ไม่ติดกันเฮ้ยยัด
君の中輝く Brave New World 愛だ。
ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผม jeen just park ใช่แล้วแล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Starseed Asnia Trigger เกม Turn Based อาร์ พี จี ที่คุณจะได้นำสาวๆ สุดแกร่งผจญภัยเหล่าจักรกลซึ่งเป็นอีกครั้งที่เราจะได้รับบทเป็นชายผู้เสียความทรงจำเหลือไว้ซึ่งเพียงความรู้จักอันเลือนลางกับสาวที่หน้าไม่ชัดคุยอะไรกับเราสักอย่าง เออไม่ต้องห่วงครับคุณเอ๋ยอย่าแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็จำได้หมดเลยเออเออใครล่ะครับเนี่ย สาวผมสลวยสุดเซ็กซี่กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเธอ เหมือนเธอจะพยายามจะช่วยเราจากเหตุการณ์คับขันอะไรบางอย่างนะครับ ใจจดใจจ่อกับเธอไว้ก่อนคงจะดีสักกว่า
警護対象の有機体活動と心拍を確認。内蔵されたソウルドライブは確認不可。本当に人間様ですね。私は人間様を守りに来たのであって、敵ではありません。
หลังจากเราใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งคุณน่าจะสังเกตอะไรได้นะครับผม เธอไม่มองทางเลยซึ่งเราจะได้ไปเจอกับอีกสองสาวที่จะได้ฟอร์มทีมกันนะครับ นั่นคือน้องออโรราและมานะ ทับหลังตัวทำ damage ให้กับทีมนะครับ เราจะมีแม่สาวไอเลนเป็นทับหน้าให้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเธอคนนั้นที่คุณช่วยชีวิตไว้ คุณสามารถเล่นเธอได้
こ、困ります。自分の任務を忘れてしまいますよ。
ผมหมายถึงเอาเธอไปเข้าทีมเป็นระบบเกมที่คุณจะได้เล่นเป็นหลักในเกมนี้นะครับ ใช่และนี่ก็คือทีมแรกของคุณที่คุณจะรับไปได้ฟรีๆ เล่นไปไม่กี่นาทีคุณก็จะได้สาวๆเพิ่มอีกนะครับ ยังขาดตำแหน่ง support อีกเอาหมอไปสักคนจะเป็นอะไรไป
アーキテクトか。面白い構造をしているね。少しだけ切り取って実験してみてもいい？
ถ้าคุณไม่สบายใจเข้าไปเปลี่ยน support ระดับหน้าก็ได้นะครับซึ่งในระหว่างนี้เกมจะคอยเล่าเรื่องและคอยสอนบทพื้นฐานต่างๆให้กับคุณนะครับ
良い敵の側面。
ซึ่งคุณเข้ามาเห็นครั้งแรกคุณก็คงอ๋อแล้วแหละ มันเป็นเกมแบบ real time turn-based ที่คุณจะต้องวางกลยุทธ์ต่างๆให้คุณได้เปรียบศัตรูมากที่สุด มีตำแหน่งหน้าที่ครบทุกสายยังแหละเฮ้ยการแพ้ธาตุแพ้ทางก็จำเป็นนะครับ
悪いやつ。
การจัดวางแถวกลยุทธ์อย่างถูกต้องได้ค่า status เพิ่มด้วย
สนุกมากไหมเนี่ย
โคตรครับแม้กระทั่งการเรียงสีประจำตัวเคยเล่นเกม puzzle เรียงสีกันไหมครับเวลาคุณเรียงสีเดียวกันครบสามสีจะเกิดอะไรขึ้นตัวละครที่คุณปั้นมาจะหายไปตลอดกาลเลยล่ะครับหยอกหยอกมันช่วยเพิ่ม status และไม้เด็ดพลิกกระดานอย่าง S Trigger คืองี้มันเป็น skill สนับสนุนหลายๆแบบที่คุณสามารถใช้ช่วยเหลือสาวๆในยามคับขันได้มันเป็น skill อยู่หมวดเดียวเลยที่คุณสามารถกำหนดการโจมตีได้อย่างแม่นยำเพราะ skill ที่เราสาวๆมีเธอจะตีมอนตัวไหนก็แล้วแต่อารมณ์ของเธอเลยนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปเจ้ากี้เจ้าการเลยแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับพวกเธอแล้วก็ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณแล้วล่ะครับที่จะพร้อมหรือไม่ให้พวกเธอติด paralyze จังหวะนี้และคุณสามารถเออมีสาวๆในการร่วมรบได้มากสุดถึงห้านางเลยนะครับผมลืมบอกไปเลยสาวๆ เอ ไอ ที่นี่เขาเรียกกันว่า Proxian แล้วสาวๆจะเรียกเราว่า Architect อ๋อเธอคนนี้ชื่อมาริไรครับหนึ่งในแปด Proxian สุดอัจฉริยะทำงานครอบคลุมทุกภาคส่วนแม้กระทั่งร้านค้าไม่กะจะจ้างลูกจ้างเธอเป็นรุ่นกันน้ำด้วยนะครับผมเห็นเธอนอนตากฝนตรงทางเข้าเกมคุณยังมีโอกาสได้เจอเหล่าสาวๆ Proxian อีกหลากหลายนางเลยล่ะครับในภายภาคหน้าเช่นแม่สาวหัวแดงใช้ดาบใหญ่แบบนี้อ่า อยู่ๆก็มีแต่น้ำตาและก็เป็นธรรมเนียมครับทีมที่แถมมานั้นน่ะขยับไปไม่กี่ด่านคุณจะรู้สึกว่าสาวๆเขาจะเริ่มไม่ไหวเหตุอันใดน้อที่มีปุ่มให้เปิดรับสมัครใช่ครับระบบกาชารับรองว่ารับรองว่า
รับรองว่า รับรองว่าเรียบร้อย
รับ เนี่ยตัว damage หลังยังไม่มีเลย
อืม
เป็นตัว เอ ที อาร์ ผมเลยต้องหากัน
โอ้โฮ ๆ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 
เออ ไปแล้วต่อ
สบายสบายสบาย
ฮีลดิ ฮีลดิ
ฮิวฮิวใครดีนะเอ้ยแทงยังอยู่อะ
เออเออ
ไหวแหละไหวแหละไหวแหละสบาย
ได้
บิวบิวมาอย่างดีบิวมาอย่างดี
เฮ้ยเดี๋ยว เอือ
นี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเรามาสุ่มกาชากันในวันนี้นะครับผมคือตอนนี้มีสาวหน้าตู้ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้อยู่พอดีเลยนั่นคือแม่สาวเฟรย่าตัว damage แนวหลังมาพร้อมกับ skill ของเธอที่จะเรียกยานยักษ์มาปูพรมพอดีเธอเป็นทัพอากาศนะครับคือยานยานน้องแกใหญ่มากเลยพ่อได้ดูจากอันนี้ก็ได้เนี่ยมันจะเห็นยานเลยตรงเนี้ยโคตรใหญ่เนี่ยดูดิ
อืม โอ้โฮ
โอ้ โฮ
โอ้ย
โอ้ โอ้ ใหญ่มาก ๆ
พระเจ้าพระคุณลุนช่อง
ยานเดี๋ยว
พระเจ้า
เรือบรรทุกเครื่องบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นยาน
เรือทำไมมันลำใหญ่ขนาดนี้
นี่มันลานปล่อยเครื่องบินชัด ๆ อะ
เรามาดูกันซิว่าเราจะมีดวงได้ครอบครองเธอกันบ้างหรือเปล่านะครับเปิดดูสักอันจะเป็นอะไรไป
สาธิตมาสักหนึ่ง
คิดว่าสิบ roll แรกจะเป็นไงครับคิดว่าสิบ roll แรกจะเป็นไงครับคิดว่าสิบ roll แรกจะเป็นไงครับ
อ๋อตรงนี้จะเป็นสีม่วงใช่ไหม ถ้าได้อะ
นั่นมัน
ใช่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 
งั้นแสดงว่านี่ก็ไม่ได้ไงล่ะ
ไม่ได้
<chuckles>
นี่ไง
お元気でしたか？
เอาตัวซ้ำไปดิ
私の名前はマナ。
เออ เอาให้แน่น
お元気でしたか？
เออ
เออดับเบิลไปเลยปิ้วๆอ่ะ
私の名前はマナ。
แน่นไม่พอ
ยิงโชว์เลย
忘れてませんよね。
レイリアルアルター所属
ไอ้จ้า
ไอ้จ้า
ドクターシーズだ。
หมอหมอหมอ เป็นการเริ่มต้นที่ดี การันตีเฟย่าเมื่ออีกห้าสิบโลมาดิ
เอาให้เต็มนี่ เอาให้เต็มหน่วย
ต้องมาแหละ
ไอ้ดวงต้องเฮงหน่อยดิ
น้องจ๋า
เออ
เมื่อกี้เอาฮาเฉยๆถ้ากดตรงนี้
เป็นคนตลกก็เอาไปอีกหนึ่งฮะ
นี่ไงอีกสักทีไปแล้ว
ご指示ください。
เอ้ผมว่าเลทมันน่ากลัวแล้วว่ะพ่อ เหมือนเหมือนที่นี่จะไม่เป็นมิตรกับเราเหมือนที่ผ่านผ่านมาวะ
อืม
เราดวงไปทำอะไรหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
เว้ย
โอ้โหเห็นตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยสมพรปาก
เฮ้ย เซลหน่อยไม่ได้เลยนะ
次のターゲットを指定してください。
ไอ้เหี้ยสมพรปาก
ยาน
เฮ้ย ยาน
ยาน
เนื้อ
ยานใหญ่ๆอะ
ใช่เปล่าวะ
ใช่แหละใช่แหละรอดู
ใคร
cutscene แป๊บนึง
โอ้โห มัน อลังการ
ยานใหญ่อ้าตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้อ
我の許しな
ยาน
จ้า
くば
ไอ้ยาน
深海からは逃れられぬぞ。
เหมือนกันแต่ไม่ใช่ยาน
我は
บินได้เหมือนกัน
オートラタのし。
อีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
อีกสามสิบก็จะได้เฟรย่าแล้ว
เฮ้ย
เออ
ไปมาก่อนเปล่า
มาไหมอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ไอ้ยา
มาอีกว่ะเฮ้ย
บอกแล้วอีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
เอ้ยเอ้ยขอบคุณมากนะเมื่อกี้หยอกเล่นสินะแม่
พักไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันสีสีมันไม่สีม่วงอ่ะ
ご命令と
มันสีทองเฮ้ย
いつでも
ลานบิน
ลานบิน ลานบิน
ลานบินลาน
指示ください。
ลานบิน
เงา
ลานบิน
มาเร็วด้วย
ใช่แน่นอนเขียวเขียวอย่างนี้
ใครอ่ะ
เอ้ยสีเขียวสติงใช่ใช่เฟย่าลานบินลานบินมาแล้ว
ชัวร์
ลานบินมาแล้ว
ใช่ป่าวะ
ลานบิน
เงา
ลานบิน
ใช่โอ้
全艦隊に命じます。
โอ้โห
緊急は
ใหญ่ใหญ่เบิ่มเบิ่ม
ระเบิดก้อนบะเริ่มเทิม
ยานใหญ่
レイディアルアストラを統率。
อีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
โอ้โห จบเร็วกว่าที่คิด
我がレイディアルアストラは
สี่สิบโล
スティングス軍が作戦を遂行している間、
เมื่อกี้หกสิบ
เฮ้ยกาชาเป็นมิตรจะตายเกมนี้
レッドシフトからの侵略を阻止するまで、
เออ
อืม
เกือบไปแล้ว
崇高なる任務をレイヤ様より授かっている。
พูดมากเหมือนกันนะเราเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ของแถม
อันนี้เบิ้ลเหรอ
มันยังไม่หมด
สติงบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันใครใครอ๋อ
さあ、反撃の時間
โอ้โห
คน
มันเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
โอ้โห
カローナ無増軍曹です。
อีกตัวปะอีกตัวปะอีกสักตัวปะ
เกินไปพอเงี้ย
ตัวก็จะเกินไป
ごめん。
ก็ว่าทำไมขึ้นสีทองอย่างนี้นี่เอง
อีกตัวเดี๋ยวโดนยิง report ช่องนะอีกตัว
โหลดอะไรเดี๋ยวมันโหลดอะไร
เจอกันครึ่งทางเปล่าเจอกันครึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมาก่อนเลยล่ะ
โหลดอะไร มันโหลด มันโหลด มันโหลด
แม่งขัดปั๊บ
เดี๋ยว
มันโหลด
มาตลอดเลยอะ
อ๋อม่วงอยู่ม่วงอยู่อันเดียวอันเดียว
อ๋อ
เอ
ご命令とあらば
ยังพอลุ้นยังพอลุ้น
いつでも戦います。
อ๋อ ถ้าเป็นม่วงแสดงว่า
ลานบินอีกสักลำเป็นไร
何かありましたら
อาจจะได้แต่ว่า
ไป
お呼びください。
ไม่ใช่ตัวหน้าตู้ว่างั้น
ใช่
何か。
โอ้ แต่ก็ได้ ถือว่าโอเค
มาแล้ว
เฮ้ย บาเร็วด้วย
นะ
เขียว
เฮ้ย สีนี้แล้วถ้าสติงถ้าสติงมาแล้ว
เฮ้ยลานบินอีกลำจะเป็นไรไป
ซัปพอร์ตเปล่า
ไม่
น่าจะซัปพอร์ตตัวเมื่อกี้อะ
นั่นมัน
ลานบินหรือเปล่า
ไม่สัญลักษณ์ damage มาแล้ว
全艦隊に命じます。
ทำไมเป็นไรไป
緊急は
เจอกันครึ่งทางจริงด้วย
私の名はフレイ。
โอ้โฮ
ก็นั่นแหละครับอันที่จริงหลังจากนั้นเราก็ไปสุ่มตู้กาชารวมอีกทีด้วยนะครับ ได้สาวๆ เอส เอส อาร์ สีม่วงกันเยอะมากเลยละซึ่งแน่นอนหลักการที่ได้สาวๆมาซ้ำๆนั้น คุณก็จะสามารถรวบรวมเธอเพื่อเลื่อนขั้นได้ ผมนั่งรวมไปรวมมาน้องออโรราที่เป็น เอส อาร์ กลายเป็น เอส เอส อาร์ ไปแล้วล่ะตอนนี้ และผมก็นั่งรวมน้องอยู่ตั้งนานเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยมีกดปุ่มรวมอัตโนมัติด้วยอ่ะใช่แล้วล่ะครับเจ้าปุ่มนี้จะทำการอัปเกรดสาวๆที่มีทรัพยากรมากพอทันทีเลยล่ะซึ่งบอกได้เลยว่ามันอำนวยความสะดวกจัดๆและเมื่อทีมคุณแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากกด auto ไปเลยอ๋อแล้วตัวไหนที่ไม่เป็นลูกรักคุณแล้วนะครับคุณสามารถเรียกคืนทรัพยากรจากพวกเธอได้ด้วยนะช่วยคุณปั้นตัวใหม่ได้ไวขึ้นมากเลยละลาก่อนมานะจังพอดีเราเจอตัวที่ดีกว่าแล้วนะขอโทษจริงๆนะไม่ได้ยินนะเออบอกบอกลาก่อนและนี่ก็คือ Starseed Asnia Trigger เกม Real Time Turn Based ผจญภัยพร้อมสาวๆที่คุณต้องลองสักครั้งนะครับมีอีกหลายอย่างเลยที่คุณต้องไปสัมผัสเช่นกราฟิกพักหน้าจอสุดสวยมีทั้งเหล่า Proxian ที่คุณชอบมายืนเฝ้าขนาด plug-in ที่ใช้เพิ่ม status ตัวละครยังมาเป็นภาพพักหน้าจอได้รวมทั้งฉากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องก็ได้เช่นกันคือมันมีฉากหนึ่งที่สาว Proxian ตุยแล้วคุณสามารถเซตมาเพื่อชมแบบวน loop ได้คุณแข็งแกร่งโคตรๆแล้วก็ต้องรีบเข้ามาเลยนะครับกิจกรรมแจกของมากมายกำลังรอคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็น login ครบเจ็ดวันได้บัตรเลือกสาวๆ Proxian ไปเลยแถมยังแจก เอส เอส อาร์ สามสิบสามวัน สามสิบสาม ตัวกันไปเลยด้วยนะครับและกิจกรรม Show Match ศึกประชันสามทีมเดือดรวมทีมกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่คุณชอบชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สองแสน บาทกันไปเลยและโอกาสของเหล่า creator เพียงแค่ร่วมทำคอนเทนต์กับเกม Starseed รับรางวัลไอเทมสุดพิเศษมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปได้เลยนะครับและสายเล่นบน พี ซี ครับ แอล ดี Player ใจดีแจกโค้ดไอเทมให้คุณไปเติมกันด้วยนะครับแต่ว่ามีจำนวนจำกัดต้องรีบแล้วล่ะและกิจกรรมช็อปปั๊บรับโชคเพียงซื้อแพ็กเกจใดๆก็ได้ในเกมเกินห้าร้อยบาทรับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลต่างๆไปได้เลยติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่แฟนเพจเลยนะครับพร้อมที่จะเป็น Architect นำพาสาว Proxian กอบกู้โลกใบนี้กันหรือยังล่ะครับโหลดได้แล้วที่ด้านใต้ description ด้านล่างแถมยังมีโค้ดสุดพิเศษแจกคุณอีกด้วยนะครับเป็นโค้ดของผมเองเลยอ่ะไปโหลดกันได้แล้วล่ะว้ายจ้า